ไหม ตามพื้นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า รอยเท้าของตัวอะไร เจอแค่จุดตรงนี้นะ
ใครคิดใช่เจ้าไหม
โอ้องครักษ์เหรอ
ใช่ชากิดไหม
อ๋อองครักษ์นี่ทุกคน
ช่วยข้าด้วย
มีเรื่องอะไร
เจ้าช่วยข้าได้ไหม
บอกมาเป็นเรื่องอะไร
ข้า ข้าทำไอเอกมันหนีไป
ฮะ
ไอเอก ระวังไอเอกแรงมันเยอะมาก ตอนนี้มันกำลังโมโห
เดี๋ยวเราแยกกันตามหาตรงนี้เลยองครักษ์
เดี๋ยวมาชากิด
เดี๋ยวข้าไปข้างล่างเจ้าไปข้างบนองครักษ์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยเหลือกัน
เอาไปนะ
ไปเดินทาง สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนก็ทุกคนครับ ต้องบอกเลยว่า ไอเอกเนี่ยตอนนี้ถูกท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ยหรือผู้นำพงเนี่ยจับตัวไปได้แล้วนะก็คือผู้นำพงเนี่ยเอามันไปรับโทษสำนึกผิดที่เมืองลับแลแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเองก็จะไปที่ตรงจุดที่คนลับแลออกมากันนะทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะเข้าไปในเมืองลับแลด้วยนะเข้าไปหา ดูไอเอกว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้หลังจากที่ถูกจับไปนะ ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกัน ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปถ้าเราพร้อมแล้วเราเดินทางไปที่ตรงนั้นดีกว่าเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองลับแลกันนะวันนี้ไปทุกคนเดินทางกัน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ก็ เดินทางต่อแล้วนะ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะปลอดภัยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนหลังจากที่ไอเอกเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่ กลุ่มของไอดวงฤดีนะที่มันยัง คิดที่จะ ทำร้ายพี่แฝดอยู่นะ ก็ถ้าเราเจอเราก็ต้องจัดการมันแล้วนะรอบนี้เราไม่ปล่อยมันไว้ละถึงจะเป็นผู้หญิงก็เถอะนะเราก็ต้องทำ นะครับทุกคนเพื่อความปลอดภัย ไปทุกคนเดี๋ยว ให้ใกล้ถึงจุดที่ผมเนี่ยจะไปรอพวก คนลับแลออกมาจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอรีบเดินทางก่อน เพื่อความรวดเร็วนะครับทุกคนไปเดินทางกันต่อ นี่นะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมเอง มาใกล้จะถึงจุดที่จะไป ที่ของ เมืองลับแลแล้วนะครับทุกคน ก็ ก็เริ่มเปิดคลิปกันต่อเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงจุดที่ผมเนี่ยก็จะไปแล้วนะครับ ก็ต้องผ่านดงไผ่นี้ก่อนนะครับก็ อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงนะ ก็ถ่ายยาวๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะถึง ก็อาจจะมีหยุดบ้างนะ เป็นบางช่วงนะครับทุกคน เสียงน้ำตอนนี้ก็เหมือนว่า น้ำเนี่ยขึ้นค่อนข้างสูงหรือเปล่านะ เพราะว่าเสียงมันดังมากๆเลย และตอนนี้แดดก็ ไม่เห็นจะมีเลยนะตอนนี้ อ๋อเห็ดเมานะทุกคนคิดว่าเห็ดโคลน สีดำเมี่ยงเลย แต่กลิ่นน่ะเหมือนเห็ดโคลนมาก หน่อไม้ก็ออกเยอะแล้วนะทุกคนตอนนี้ ขึ้นเยอะมากๆ ยุงก็เยอะเหมือนกันทุกคน นี่นะทุกคนก็ ประมาณไม่ไกลเท่าไหร่ละ ก็คงจะถึงนะ เพราะผมเองก็ พยายามเดินให้ไวนะ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเจอรอยเท้าสัตว์เลยนะ ไม่รู้ว่า สัตว์เนี่ย เป็นพวก ตัวใหญ่หรือเปล่านะ นะ ควรเจอไหม ตามพื้นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า รอยเท้าของตัวอะไร เจอแค่จุดตรงนี้นะ ที่เหลือผมก็ไม่เจอละ เนี่ยมี นี่ นี่ หรือจะเป็น นายพรานเดินป่ามาบริเวณนี้แล้ว นำสัตว์เลี้ยงมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเดินไปข้างหน้านั้นกันหรือเปล่า นะ แต่ผมเจอแค่ร่องรอยตรงนั้นนะ ตามพื้นที่ผมกำลังเดินอยู่ตอนนี้ผมก็ ไม่เห็นแล้วนะครับทุกคน ผมพยายามสังเกตอยู่นะว่าจะมีรอยเท้าอีกหรือเปล่า ก็ทุกคนครับ ตอนนี้ผม ได้ยินเสียง น้ำ ชัดขึ้น กว่าเดิมอีกนะหลังจากที่ผมอยู่ข้างหน้านู้นนะเนี่ยเสียงยังไม่ชัดขนาดนี้นะ ก็คิดว่า คงอีกไม่ไกลเท่าไหร่โอ้โหทุกคน ถ้าเป็นเห็ดโคนเนี่ยคงจะดีมากเลยนะ ดูดิ เห็ด ไม้ไผ่นะทุกคนสามารถกินได้แล้วเอาไปทอดน้ำมันหอยเนี่ย มันเป็นอะไรที่อร่อยนะทุกคน ไป ก็ ตอนนี้เนี่ยขอรีบเดินทางก่อนดีกว่าทุกคน นะ ไว้ให้ถึงจุดตรงนั้นผมจะ เริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ขอรีบก่อนทุกคนไป ทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ขอพักอะไรเลยนะเพราะว่ารีบมา ให้ถึงให้ไวที่สุดเพื่อที่จะได้เข้าไปในเมืองลับแลนะวันนี้ เพราะว่า จะเข้าไปดูอาการหอยเอกหลังจากที่มันถูกจับไปเนี่ยมันมี พฤติกรรมอย่างไรบ้างนะ ไป ก็ ก็คงต้องรอนะครับทุกคน เพื่อที่จะได้เข้าไปในเมืองลับแลนะ นี่ตอนนี้ก็ถึงบริเวณนี้แล้วทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรงและเสียงดังมากๆทุกคน โอ้โหลื่นมากๆเลยนะทุกคน ก็จะรอคนที่จะออกมารับผมนะ ก็ถ้าเขารู้ว่าผมมาที่นี่แล้วเนี่ย เขาก็คงจะออกมาหาผมนะครับทุกคนนะ ว่าผมมีธุระอะไรหรือเปล่า ถ้าผมบอกว่าผู้นำพงให้ผมเข้าไปในเมืองเขาก็คงต้องให้ผมเข้าไปนะ ก็ตอนนี้ก็คงต้องรอไปก่อนเรื่อยๆจนกว่าพวกองครักษ์เนี่ยจะออกมาถามไถ่ว่าจะไปไหนนะทุกคน ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าองครักษ์ชุดใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะ ชุดเก่าที่อยู่ก็อาจจะกลับไปอยู่ดูแลครอบครัวของตัวเอง ก็ชุดใหม่ก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าเสียงดังมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะรอจนกว่าเขาจะออกมานะครับทุกคน ดูบรรยากาศดิทุกคน ต้นไม้สวยมากๆเลยต้นไม้ต้นเนี้ยทุกคนดูดิ เท่นะผมดูยังไงก็มันดูแบบดูมิติมีมิตินะเหมือนประเทศฝรั่งเลยนะต้นไม้ที่คล้ายๆแถวแอฟริกาที่มันขึ้นแบบเนี้ยนะทุกคน สวยนะทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอกันก่อนดีกว่า ผมเองก็ต้องคอยระวังด้วยนะการเดินลงเนี่ย เพราะว่าลื่นมากๆเลย มา ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยทุกคนเกือบล้มแล้วนะ เพราะว่าพื้นตรงนี้มันเปียกนะ เดี๋ยวผมขอนั่งรอดีกว่าทุกคน มาวางของดีกว่า นั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวตั้งกล้องเข้ามานะครับทุกคน ก็เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าเสียงน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดังมากๆ ไปทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องเข้ามาดีกว่า มาทุกคน ผมขอเปลี่ยนมุมกล้องเลยนะ เพราะว่าผมหาที่ตั้งไม่ได้ ผมก็เลยเข้ามาตั้งข้างในดีกว่า ครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะ ก่อนจะดื่มนี้เราก็อย่าลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่านะ เราก็ต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่ากันก่อนนะครับทุกคน ทุกคนได้กลับมาที่ตรงนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันสบายมากๆ เย็นมากๆเลยนะ สดชื่นด้วย ได้สูดบรรยากาศเข้าไปเต็มๆเลยนะโอ้ย สดชื่นทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมา นอนพักที่นี่สักคืนหนึ่ง เพราะว่าบรรยากาศมันดีสุดๆเลยทุกคน ทุกคน เหมือนผมเจออะไรเดินมาข้างบนนี้เลยนะ เหมือนย่องย่องมองมองอยู่ทุกคน ไหนวะ มาทำท่าย่องย่องมองมองบริเวณเนี่ยทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยมันแอบอยู่หลัง ข้างหลังนู่นน่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนนะว่ามันเป็นอะไรทุกคน ไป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 ต้องเดินดีๆนะทุกคน ลื่นนะ ทุกคน มันย่องย่องมองผมอยู่บริเวณเนี้ยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่ามันเป็นใคร มาย่องย่องมองมองผมทำไม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อืม แต่เมื่อสักครู่เนี่ย ผมเองเจอมันก็ตกใจเหมือนกันนะ ทุกคนเจอไหมเมื่อสักครู่เนี่ย มันมีการขยับเขยื้อนแล้วนะ เจอไหม
ใช่เจ้าไหมใช่คิดใช่เจ้าไหม
โอ้องครักษ์เหรอ
ใช่กินไหม
อ๋อ องครักษ์นี่ทุกคน
ช่วยข้าด้วย
มีเรื่องอะไร
ข้าทำผิดมาก
ใช่องครักษ์ปะเนี่ย
ใช่ข้าเอง
ผมว่าน่าใช่เพราะเขาเรียกชื่อผมถูก
ข้าจำเจ้าได้
มีอะไร
ช่วยข้าด้วย
เรื่องอะไร
ข้าไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวใจเย็นๆ ตั้งสติ มีเรื่องอะไรค่อยๆพูด องครักษ์
เจ้าช่วยข้าได้ไหม
บอกมาเป็นเรื่องอะไร
ข้าข้าทำไอเอกมันหนีไป
ฮะ
ไอเอก
ทุกคนได้ยินไหมที่องครักษ์บอกว่าเอกหนีไป
ใช่
ผมคิดว่าองครักษ์เนี่ย พา อันนี้ไปละ พาเอกกลับไปที่เมืองแล้วกลับไปรับโทษแล้วแต่ ได้มายินวันนี้กลับบอกไอเอกหลุดหนีไปครับทุกคน
มันมันหลุดหนีไปได้ใจกิจ ข้าทำไงดีผู้นำ
ผู้นำพงรู้
คงยังไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วย
ข้าไม่กล้าบอกข้ามาขอให้เจ้าช่วยก่อน
ถ้าจะให้ผมช่วยยังไงอะตอนนี้
ช่วยตามหาเอกให้ที
ตามหาเอกกัน แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มัน อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากนี้หรอกข้าว่า นี่ไม่ไกลหรอกมันก็เจ็บในตัวระบมในตัวเหมือนกัน
งานงอกงานเข้าแล้วองครักษ์
ใจกิจช่วยข้าด้วย
ได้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  ทุกคนครับ
ไอเอกมันโกรธมันโกรธแค้นมากมันบอกจะกลับมาจัดการพวกเจ้าทุกคน
เอาไงทุกคนตอนนี้ผู้นำพงก็ไม่รู้
ชายกิจจงช่วยข้านะชายกิจ
ผม องครักษ์ก็ยังไม่อยากให้ไปบอกท่านผู้นำพงกลัวว่า
ไม่งั้นข้าโดนหนักโดน
จะถูกลงโทษอย่างหนักแน่
ข้าต้องโดนจับขังคุกเหมือนเอกแค่เอกแน่
ไม่เป็นไรองครักษ์เดี๋ยวผมก็จะช่วยนะ กล่าวว่าวันนี้จะเข้าไปเยี่ยมหาพวกท่านผู้นำพงแต่ ไม่คิดว่าองครักษ์ท่านนี้จะมาบอกข่าวร้ายให้ผมทราบผมถึงกับ
ตอนนั้น
ไปไม่ถูกเลยนะตอนนี้
ข้าเอาเชือก มัดมือมัน จูงมันไป จังหวะที่ข้าเผลอ ข้าไม่รู้มันแกะเชือกตอนไหน
อืม
<coughs> มันเข้ามา ถีบข้าข้างหลัง จนข้าล้มกระแทกกับหิน มันก็หนีไป
เอกทุกคนตอนนี้มันเริ่มจะ ไม่ฟังใครเลยนะขนาดวันนั้นที่ผมไปเจอมันถูกท่านผู้นำพงจับเนี่ยมันยังพูดกูกูมึงมึงกับท่านผู้นำพงเลยนะทุกคน
แต่เห็นว่ามันจะกลับไปทวงคนรักของมันคืนข้าไม่รู้เป็นใคร
นั่นไงทุกคนผมว่ามันไม่จบสิ้นง่ายๆเดี๋ยว ถ้า ผมจะไปขอผู้นำพงว่าถ้าผมเจอมันแล้วมันยังทำแบบนี้ผมจะขอปิดชีพมัน ให้มันจบจบไปสักที
ข้าจะบอกผู้นำพงได้ยังไง
ไม่ถึงถ้าผมไปเจอท่านผู้นำพงถ้ามันหลุดออกมาผมจะไปบอกท่านผู้นำพงแบบนี้ องครักษ์
ไม่ได้ ผู้นำพงก็ต้องไปดูว่ามันหลุดหรือเปล่า ผู้นำพงก็รู้สิ ตอนเนี้ย คือข้าไม่อยากให้เขารู้เลย หาตัวเองก่อน
โอเค เอาแบบนั้นก็ได้ท่านไอ องครักษ์ เดี๋ยวข้าช่วยตามหาไปคนละที่
เจ้าพูดจริงนะชายกิจ
ใช่ข้าพูดจริงข้าช่วยเหลือพวกเจ้า องครักษ์
ขอบใจด้วยขอบใจมากชายกิจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรองครักษ์
ขอบใจมาก
โอเค
ขอบใจขอบใจขอบใจมาก ข้าจะหามันให้ไวชายกิจ
ได้ได้ได้องครักษ์
เจ้า เจ้าก็แยกหาข้า
ได้
ต้องระวังไอเอกแรงมันเยอะมาก ตอนนี้มันกำลังโมโห
เดี๋ยวเราแยกกันตามหาตรงนี้เลยองครักษ์
เดี๋ยวมาชายกิจ
เดี๋ยวข้าไปข้างล่างเจ้าไปข้างบนองครักษ์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยเหลือกัน
เอาไปละ
ไปเดินทางดีๆได้ได้ได้องครักษ์
ข้าจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าชายกิจ
ทุกคนครับ ตอนนี้ต้องเก็บของก่อนนะเพราะว่า มีเรื่องเข้ามาอีกแล้วก็คือตอนนี้ ต้องไปตามหาตัวเอกก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ามันหลุด ได้ไปละ ผมเองก็ ต้องรักษาคำพูดไว้กับองครักษ์นะที่บอกว่า อย่าเพิ่งไปบอกกับท่านผู้นำพงไม่งั้นองครักษ์ท่านนี้จะถูกผู้นำพง ลงโทษ นะทุกคน ก็ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมขอไปตามหาเอกก่อนทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ